สวัสดีครับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 26 ตุลาคมนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำเนี่ยโดยรวมแล้วอ่อนตัวลงนะครับ ประเด็นลบสำหรับราคาทองคำเนี่ยก็คงอยู่ที่เรื่องของการแข็งค่าขึ้นของเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งช่วงปลายสัปดาห์วันพุธพฤหัสศุกร์แถวๆนั้นนะครับช่วง 2-3 วันติดต่อกันเลยดอลลาร์แข็งค่าขึ้นค่อนข้างมากนะครับทั้งเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างดีทั้งเรื่องของนโยบายการเงินของประเทศอื่นๆนอกจากสหรัฐนะครับทั้ง ยุโรปที่เขา มีการประชุมกันแล้วก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินทั้งธนาคารกลางของจีนที่แอบสร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับมีการ ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ลดการกันสำรองอันนี้ก็จริงๆก็เป็นไปตามที่ นักลงทุนส่วนใหญ่ประเมินเอาไว้นะครับแต่ว่าจีนเนี่ยเขาไม่ได้มีกรอบการกำหนดระยะเวลาการประชุมที่ชัดเจนเขาก็มีการประกาศออกมาเป็นช่วงเป็นตอนไปอย่างนั้นนะครับ <coughs> ปิดตลาดเมื่อวัน ศุกร์นะฮะราคาทองลดลงมาเหรียญก็อีก70เซนที่ 1,164 เหรียญนะครับ ในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับทั้งจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ออกมาต่ำเกินคาดต่ำสุดในรอบ 40 ปีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเบื้องต้นเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นบวกของ เศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็ ECB ที่เราทราบกันไปแล้วนะครับว่าเขาก็ตรึงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำแต่ว่าก็ส่งสัญญาณว่าจะมีการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมส่วนจีนเนี่ย ม่วนสุกนะฮะเขามีการประกาศว่าเขาจะ ลด อัตราดอกเบี้ยนะฮะ เงินฝากลงเนี่ยสู่ระดับ 4.35% แล้วก็ 1.5% อันนี้เป็น เงินฝากระยะสั้นในแต่ละช่วงเวลาของเขาแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะฮะ แล้วก็มีการ ลดการกันสำรองของธนาคารลงนะฮะ 0.5% อันนี้ก็มีผลตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นไปเยอะนะฮะเพราะงั้นในช่วงนี้ดอลลาร์อาจจะยังแข็งค่าขึ้นอยู่แล้วนักลงทุนก็คงรอติดตามเรื่องของ การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะว่าจะออกมายังไง เพราะฉะนั้นราคาทองในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นการเก็งกำไรในกรอบค่อนข้างแคบนะฮะและจะมีการปรับตัวลงมาต่อนะฮะแนวรับของวันเนี่ยอยู่ที่ 1,150 แล้วก็ 1,160 เหรียญนะฮะแล้วก็ rebound ขึ้นไปเนี่ยใกล้ๆ 1,170 เหรียญอาจจะต้องระวังแรงขายนะครับก็เรียนว่าการเก็งกำไรตัวราคาทองคำเนี่ย ยังเป็นลักษณะของการที่ว่า rebound ขึ้นไปใกล้ๆแนวต้าน 1170 1180 แล้วก็เลือกฝั่งขายนะครับแล้วก็มี cut loss ฝั่งขายอยู่ที่ 1190 ส่วนตลาดหุ้นนะฮะวันนี้ก็คงจะได้รับ ป <coughs> ระเด็นบวกจากเรื่องของการผ่อนคลายทางการเงินของ หลายๆประเทศนะครับทำให้ตลาดไทยเนี่ยน่าจะดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับก็แนวรับหลักเนี่ยเมื่อวันศุกร์ เมื่ออะไรล่ะวันพฤหัสลงมาใกล้ๆแนวรับประมาณสัก910จุดเนี่ยแล้วก็ปิดตลาดทรงตัวอยู่แถวๆนั้นนะครับเพราะงั้นลงมาใกล้ๆแนวรับบริเวณนี้เนี่ยก็ยังเป็นจุดที่น่าสนใจที่จะซื้อเก็งกำไรได้ก็คิดว่า ตลาดวันนี้น่าจะดีดตัวขึ้นได้ตามตลาดต่างประเทศก็น่าจะดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรงทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลงมาเนี่ยใกล้ๆแนวรับ910จุดเป็นจุดซื้อนะครับแล้วก็แนวต้านของวันเนี่ยคิดว่า920วันนี้น่าจะผ่านนะแล้วก็อาจจะกลับขึ้นไปใกล้ๆสัก930 935จุดแถวๆนั้นนะครับก็ถ้าท่านที่ซื้อเอาไว้ตั้งแต่วันพฤหัสใกล้ๆ910จุดตั้งแต่วันพุธเลยก็ได้เนี่ยวันนี้ rebound ขึ้นไปก็อาจจะต้องเลือก ขายทำกำไรออกไปซะก่อนนะครับหรือไม่ ถ้าดูจากภาพรวมตอนนี้ คิดว่าตลาดน่าจะยังปรับตัวขึ้นได้เพราะว่าลงมาเยอะแล้วนะฮะอาจจะมีการเล่นเก็งกำไร เรื่องของผลประกอบการของหุ้นกลุ่ม Real Sector นะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการซื้อในตัวซีรีส์ที่ไกลออกไปหน่อยก็ได้แล้วตัวซีรีส์ที่ใกล้คือตัวซีรีส์ Z เนี่ยอาจจะใช้ฝั่งขายในการเก็งกำไรเพราะอะไรฮะเพราะส่วนต่างตัวนี้ถ้าหากว่าดูจาก เซ็ต50กับตัวซีรีส์ Z เนี่ยปรากฏว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนั่นแสดงว่าซีรีส์ Z เนี่ยยังเป็นระดับราคาที่ค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับตัวซีรีส์ที่ไกลกว่านะฮะก็เลยจะเลือกที่เลือกเก็งกำไรโดยการเปิดฝั่งขายตัวซีรีส์ Z ในช่วงที่ตลาดหุ้น ดีดตัวตัวเซ็ต50ดีดตัวขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านที่นำเรียนนะประมาณสัก930 935 จุดอาจจะเลือกฝั่งขายตัวซีรีส์ Z แล้วก็อาจจะซื้อถ้าเกิดเปิดตลาดเนี่ยยังปรับขึ้นไปได้ไม่ถึงแนวต้านเนี่ยก็อาจจะเลือกซื้อซีรีส์ที่ไกลกว่าหน่อยซื้อเก็งกำไรขึ้นไปก็ได้นะฮะแล้วก็พอไปถึงแนวต้านปุ๊บก็อาจจะเลือกเปิดสถานะขายในตัวซีรีส์ Z เก็งกำไรนะครับ ประเด็นหลักๆของตลาดหุ้นเนี่ย <coughs> ก็เรียนว่ายังคล้ายๆกับทองคำอยู่นะอยู่ที่เรื่องของ การดำเนินนโยบายการเงินของ ธนาคารกลางหลายๆประเทศเราทราบไปแล้วเรียนไปนะยุโรปผ่อนคลายทางการเงิน ส่งสัญญาณว่าจะผ่อนคลายทางการเงิน EC แล้วก็อะไรล่ะจีนเนี่ยลดดอกเบี้ยลดการสำรองนะฮะสัปดาห์นี้ประเด็นหลักที่เรียนไปคืออยู่ที่การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงปลายสัปดาห์แล้วก็มี BOJ แบงก์ชาติญี่ปุ่นเนี่ยก็จะประชุมกันด้วยเหมือนกันซึ่งก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าประเทศหลักๆอื่นๆเนี่ยมีการ ลดดอกเบี้ยผ่อนคลายทางการเงินมีการเพิ่มปริมาณเงินเข้าสู่ระบบเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเองอาจจะเลือกใช้นโยบายลักษณะนี้เหมือนกันก็ได้นะครับก็เป็นประเด็นที่อาจจะกดดันให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นต่อแต่ว่าเมื่อประเทศอื่นๆเนี่ยลดการผ่อนคลายเพิ่มการผ่อนคลายทางการเงินมีการลดอัตราดอกเบี้ยมีการใช้นโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายทางการเงินเนี่ยคำถามมันก็จะกลับไปอยู่ที่สหรัฐจำได้ไหมฮะที่เคยเรียนไปเสมอว่า สหรัฐเนี่ยเขาจะขึ้นดอกเบี้ยได้หรือหากว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ย พร้อมใจกันลดดอกเบี้ยพร้อมใจกันกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายทางการเงินตรงนี้แหละฮะมันก็คงจะเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งเฟดอาจจะต้องเอาไปใช้ในการประชุมนะครับว่าถ้าหากว่าประเทศอื่นลดดอกเบี้ยแล้วเฟดเองเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปอีกเนี่ยแสดงว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยโดยเปรียบเทียบเนี่ยมันจะยิ่งต่างกันแต่ถ้าหากว่าเฟดคงดอกเบี้ยไว้ที่ตรงเนี้ยประเทศอื่นเขาลดลงไปเนี่ยส่วนต่างมันก็จะ มีการปรับตัวต่างกันไปเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วโดยที่เฟดไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเลยนะครับตรงนี้ก็คงต้องรอติดตามกันว่าท้ายที่สุด การประชุมสหรัฐของธนาคารกลางสหรัฐช่วง 29-30 ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยจะออกมายังไงนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็อาจจะมีการส่งสัญญาณในลักษณะที่ทำให้ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าปีนี้ เฟดจะยังไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยก็ได้ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ย ทองคำที่เรียนในตอนต้นว่าอยู่ในช่วงของการอ่อนตัวลงมาเนี่ยก็คงจะเป็นการอ่อนตัวลงมาแล้วก็กลับเข้าไปซื้อเก็งกำไรได้นะครับก็ ทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ก่อนทราบผลการประชุมเนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงมาได้อีกนะครับแล้วก็อ่อนตัวลงมาเนี่ยก็ทยอยซื้อแล้วกันส่วนตลาดหุ้นเนี่ยในช่วงต้นสัปดาห์นี้ก็คิดว่าน่าจะยังดีดตัวขึ้นสวนทางกันนะครับตลาดหุ้นน่าจะดีดตัวขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เก็งกำไรเนี่ยทองคำเลือกฝั่งขายก่อนต้นสัปดาห์แล้วก็ไปรอซื้อกลับส่วนตลาดหุ้นที่เรียนไปแล้วคือดีดตัวขึ้นไปอาจจะเลือกสเปรดไปขายซีรีส์ใกล้แล้วก็ซื้อซีรีส์ไกลไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ